ธุรกรรมการขอแจ้งเลิกเป็นผู้ปฏิบัติงาน ในสถานพยาบาลของผู้ประกอบวิชาชีพ ในการทำงานส่วนนี้ ผู้ใช้สามารถเข้า ได้จากเมนูธุรการ การดำเนินการและปฏิบัติงาน ตามด้วยเมนู ขอแจ้งเลิกเป็นผู้ปฏิบัติงานในสถานพยาบาลของผู้ประกอบวิชาชีพ และเมนูเพิ่มคำขอ เมื่อคลิกเข้ามาผู้ใช้จะพบกับหน้าจอซึ่งแสดงรายการขอแจ้งเลิกเป็นผู้ปฏิบัติงานในสถานพยาบาลของผู้ประกอบวิชาชีพ ในส่วนของการเลือกผู้ปฏิบัติงาน ในที่นี้ให้ผู้ใช้ ทำการเลือกรายการที่ต้องการ เมื่อเลือกข้อมูลที่ต้องการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนต่อมาจะเป็นส่วนของการเพิ่มคำขอ ในส่วนนี้ให้ผู้ใช้กรอกข้อมูลตามแบบฟอร์มที่ระบบกำหนดให้ให้ครบถ้วน เมื่อกรอกข้อมูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้คลิกที่ปุ่มบันทึก เพื่อไปยังขั้นตอนถัดไป ขั้นตอนต่อมาคือขั้นตอนของการกรอกข้อมูลรายละเอียดการทำธุรกรรม ในส่วนของการขอแจ้งเลิกเป็นผู้ปฏิบัติงาน ในสถานพยาบาลของผู้ประกอบวิชาชีพ ในที่นี้ประกอบไปด้วยแท็บต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง คำขอ ตรวจสอบเอกสาร และอื่นๆ ซึ่งเมื่อผู้ใช้กรอกข้อมูลตามแท็บต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้กดที่ปุ่มบันทึก เพื่อบันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบ และถือเป็นการสิ้นสุดขั้นตอนของการทำธุรกรรม ขอแจ้งเลิกเป็นผู้ปฏิบัติงาน ในสถานพยาบาลของผู้ประกอบวิชาชีพ